อ่าทุกคน นะถือกับดักหมูป่าทุกคน โอ้ ดีแต่ มันบ่นั้นทุกคน มันบ่แห้งทุกคน ถ้าแห้งนี่ หนึ่ง สอง สี่ หก ได้หก สบายดีทุกคนสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวรวมทางพี่น้องทางอยู่ต่างประเทศนำเนาะมีดากาได้เดินทางเข้ามาป่าทุกคน แต่ก็ โชคบ่ค่อยดีไปได้ทุกคนเพราะว่าเดินทางเข้ามาป่าปุ๊บก็โหล่มมาเลยทุกคน ปั๊บกับพายุเฮาทุกคนพายุลมเฮา เสียงก็เลยมีแต่เสียงลมทุกคน แต่ว่าดากสิกลับคืนมาได้แล้วทุกคนได้ก็ต้องเดินหน้าต่อไปทุกคน คือแบบมื้อนี้อ่ะทุกคน ดามีเวทุกคนแบบอัน เมทัลของดานะเพิ่นเยอะได้เต่าทุกคนต้นเต่ากับอันสารและก็นั่งเล่าสามอย่างทุกคนดาก็เลยว่าอาสามาหาเฮอเล่าทุกคนเพราะว่า อยู่บ้านอยู่เฮิรนเมทัลดากะมีเวทุกคนมีงาน งานสำคัญทุกคนเลยแล้วได้ก็ไปหาเนาะทุกคนเนาะไปลุยนำกันเลยทุกคน ทุกคนก่อนสิไปหาเต่ากาดากะสิเฮ็ดอันดอดพักเลยทุกคนเพราะว่าอันดาสิได้นอนพี่ทุกคนถ้าอันโชคดีได้อันได้เคิงไหวกะดากะอาจจะได้นอนครึ่งนึงทุกคนแต่ถ้าเคิงมันหาซ้าได้กะอาจจะได้นอนสองคืนทุกคน ไปเดี๋ยวนี้กะดากะเห็นแล้วทุกคนเห็นดอน ทำเลดอนพักแล้วทุกคน ดากะสิไปกลางอันปีก่อนทุกคน เดี๋ยวค่อยไปหาเบิ่งเต่าก่อนทุกคน อ่ะทุกคนผูกเปนอนแล้วอันนั้นดากาสร้างที่พักผูกเปเรือแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคน สาเหตุที่ผู้สูงกับทุกคนคือแบบ ล่มแห้งทุกคนดาวบ่เยอะดังไฟอันก็เลยทุกคนย่านนั้นเกิดไฟลามป่าได้ทุกคน ถ้าเบิ่งแรงเนาะคันแบบ สลาตะเก้านะกลางเว้น กลางเว้นบ่ล่มนะกลางคืนก็ ล่มทุกคนถ้ากลางเว้นนั้นล่มแห้งกลางคืนมันจะบ่ล่มทุกคนลองเบิ่ง ถ้ามันบ่ล่มดาต่างดังไฟทุกคนถ้ามันล่มแล้วก็ย่าเลยมอดเลย อ่ะทุกคน หลังจากอันสร้างที่พักเรือแล้วแล้วกันดาค่ะสิพาทุกคนไป ไปหาเต่าทุกคน หาเต่านี่ก็คือค่อนข้างยากทุกคน ยากกว่าหาสารอีกเพราะว่า มันเป็นป่านะ มันบ่ค่อยเห็นทุกคนดาเห็นมือไปหาจี้นังเล่ามันนั่นกระดาก็เอาแล้วทุกคน แล้วก็ดาสีเลาะไปหาแถวสายน้ำสายน้ำห้องทุกคน ห้องน้อยๆนะทุกคนเพราะว่าเต่ามันมักอยู่แบบดินซุ่มๆได้แล้วก็ดอนอุดมสมบูรณ์ได้ทุกคน ไปขั้นแรกดากะสีไปหาบอนห้องห้องดาเคยมาได้หลายปีแล้วทุกคนดากะจื้ออยู่ปกมันแต่ว่าสิไปหาลอกเบิ้งทุกคน อย่าเขาเอานะทุกคนคันเขาเอาแล้วก็แล้วเพื่อมันสิเกิดอีกกับประมาณ เกิดนะเกิดไว้อยู่แต่ว่าเพื่อมันสิใหญ่พอกินก็ระดับสองสามปีทุกคนไปไปลอกเบิ้งกัน นะทุกคนต้นเต่านะเขาตัดเอาแล้วทุกคน เอ่อมันกระป้งอยู่เถอะแต่ว่าเพื่อมันสิใหญ่นานหลายปีทุกคน แล้วดามาตอนนี้รูปแล้วทุกคน แต่สีเลาะไป อีก่อนเบิ่งทุกคน มันยังน้อยอยู่ทุกคน มันป่งไว้แต่ว่าเพื่อมันสิใหญ่เป็นปีสองปีทุกคน ไป อันนี้ก็แม่นทุกคน แต่ว่ามันมันยังน้อยทุกคน ลายยุกกมันเถอะ คนห้องนี้ก็ผิดหวังทุกคนบดเจอ อันดาดสีลองไปใส่ห้องใหม่ทุกคน คนเจอแล้วเจอแล้วทุกคน นี่ เจอแล้วทุกคน กุกก็บ่ใหญ่ทุกคนเลยลองขุดเบิ่งทุกคนถ้าขุดเบิ่งเอาโหมันหาบ่ได้โหมันก็ยาก อย่าบ่ได้อยู่แล้วทุกคน เราบ่ได้เอาเสียมมา ได้แล้วทุกคน นี่ทุกคนได้ละ โหบ่ใหญ่ทุกคน ไปละ นี่ทุกคน กกมันน้อยทุกคน ถ้าต้นใหญ่เนี่ยสำแหงเลยทุกคน ไปทุกคนลุยไปอีก เสี่ยงสูงอยู่ทุกคนยันทึกเหียหมูหมูป่าเขากับวันนี้ มืดเลยทุกคน เห็นห้อยเขาเจ้าไปอยู่ทุกคน ป้าทุกคน เสียดายเด้ ด่ามาบ่ทันทุกคน โอ้หน้าเขาเขาจะตัดก่อนแล้วนะทุกคน หน้าทุกคนใหญ่สุดนะทำนี้คุณใดทุกคน เน้นบ่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เขาตัดเอาแล้วทุกคนนะ มาช้าเขาก็บ่ได้เขาก็ได้กินแห้ว โอ้เสียดาย นะทุกคน ต้นมันบ่ได้น้อยเลยทุกคน ซ้ำนี้คุณใดต้นต้นเปล่านะทุกคนแบบมันใหญ่สุดๆนะแต่ว่าเขาเจ้าเจอก่อนแล้วนะจะตัดเอาทุกคน น่าจะบ่เหิงเราเบิกตะไบมันนี่นะประมาณ เดือนนึงแหละทุกคนเขาเอานะ โอ้ เสียดาย เพราะฉะนั้นกกเดียวกับพ่อทุกคน เย่ทุกคนเจออีกแล้วทุกคน นี่นี่นี่ นี่ต้นต้นใหญ่กว่าตัวเก้าได้ทุกคน แต่กับว่าซ้ำตัวเขาตัดนั่นดอก ต้นปานกลางทุกคน นี่ใบมันก็ ได้อยู่ มาทุกคน ลบพดทุกคน โหมันยึดผม โอ้ได้แล้วทุกคน พอแล้วทุกคน นี่ เดี๋ยวเจอกกใหญ่ๆคือเขาได้เขาบ่มีทุกคน ตอนนี้ดากอยู่ห้องแคบๆทุกคน เลาะไปเรื่อยๆทุกคนสุดห้องนี่ไปแหละได้จะกลับทุกคน คนเจอแล้ว ฮะนะทุกคนแบบเจอแล้วทุกคนกกง่ายเด้อทุกคนเจอตื่นไปแล้ว ก็เหี้ยเขาตา ใหญ่กว่าตัวอื่นทุกคนเลย กับบ่ใหญ่ถ้ามองกันตัวเห็นเขาเจ้าเอาแล้วทุกคนแต่ว่าใหญ่กว่าตัวอื่นที่ดาเคยได้ทุกคน โอ้นะ นะทุกคน ลำมัน ใหญ่เลยทุกคนสำเห็นนั่นแหละทุกคน ว้าว เอาก่อนทุกคน ทุกคนบากแล้วก็ยันยันทุกคนบ่เห็น มันค่อนข้างเนี่ย พกได้แบบนี้ นี่ กกมันนะทุกคน กกมันใหญ่ไหม ให้ทุกคน ต้นมันนะใหญ่ไหมทุกคน อย่ามันอ่อนเพราะ เบิ่งกันเบิ่งลำมันกัน อืม ทุกคน ประมาณนี้ เบิ่งเงามันก็ทุกคน น่าจะประมาณ โอเคประมาณนี้ทุกคน นี่ทุกคน เจออีกแล้วทุกคน ตอนนี้ลำใหญ่ได้ทุกคน ว้าว กำโฮมเลย แต่ว่าใบมันนะ เป็นสีนั้นทุกคนเว้นสัตว์นั้นเปลือยดาทีเอาลงเบิ่งทุกคน หามันได้นะทุกคนอันพ่อและบัดนี้ก็ทุกคน คือดาก็ได้หลายแล้วทุกคน อันนี้อันสุดท้ายทุกคน แล้วดากสิกลับเดินพักไว้ทุกคน ลองกันทุกคน อืม <laughs> ตายแล้วมั้งสัตว์ตา ได้อยู่ทุกคนนะ อ่าทุกคน นะถือกับดักหมูป่าทุกคน โอ้ ดีแต่ มันบ่นั้นทุกคน มันบ่แห้งทุกคน ถ้าแห้งนี่ ด่าสงสัยได้ยุบปลายไม้พูดทุกคน อู้สงสัย เขาว่างไว้หึงแล้วทุกคน นะ เขาว่างแบบ บ่แห้งไปเลยทุกคนเออ ถ้าว่างแห้งนี่ บ่รอดได้ดานี่ ได้แขวนอยู่แต่ปลายไม้ทุกคนเลยเพราะว่าดานเคยเห็นเขาเฮ็ดนะ ไม้มันต้องแน่นแบบแน่นสุดๆทุกคน น่าจะว่างเหี่ยวเห็ด โอ้โห <laughs> ทำลายกับดักเขาเลยทุกคน เลย เลย ทุกคน คนว่างกับดักนี่น่าจะ โบแมนสัตว์ ผ่าน มืออาชีพไปเลย เพราะว่าเอาเขินไว้ดิน เฮ็ดนะนะทุกคน โมเมนต์ ถ้าเป็น ผู้เก่งๆอะทุกคน ด่าผู้รู้เฮียหมูป่ากับ ผู้รู้เฮียกันแข็งกินหาดไปแล้วทุกคน เขาเคยถือแบบด่านี่ข้าวนะเขาเคยถืออะทุกคนกระโตนแขวนอยู่ปลายไม้ทุกคนเลย อันนี้มันโบเมน อันนั้นทุกคน โมเมนต์ดักง่ายทุกคน อันนี้ก็อันตรายกันพอดีอัน แข้งด่าทื่อน้อยนึงทุกคนเออแล้วมันก็เลยอัน หัดส้นอันเกือบด่านี้ทุกคนเออมันก็เลยบ่เฮาฮอตแข้งนะทุกคน ถ้าเฮาฮอตแข้งก็เฮ็ดให้เฮาล้มได้เลยทุกคนนะ โอ้รอดรอดรอดไปรอบนี้ แข้งด่าพ่อตา พ่อตาเหยียบนี่แหละพอดีมันลันทุกคนขับตีนด่าไปเหยียบไปนี่นะห้อง ห้องคักอะไรทุกคนเลย นะขับตีนด่าลงตุยไปเหยียบไปนี้นะห้องคักทุกคน อ่ะทุกคนมาดีดากาซีพ่อแล้วทุกคนเต่าก็ได้หลายแล้วดากาซีกลับบนพักแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ค่ำๆได้แล้วทุกคนน่าจะประมาณสามโมงสี่โมงแล้วทุกคน พอดามาฮอดกาสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วนะ ดาหาเต่ามันนี่ก็โชคดีทุกคนเออได้ ได้หลายอยู่ทุกคนไปทื่อเอินห้องมันทุกคน ก็เลยพอได้ดากามาฮอดเดินพักแล้วทุกคน เฮามานับเบิกเต่าเนาะทุกคนว่าได้จากโด่งทุกคน หนึ่ง สอง สี่ หก ได้หกโด่งทุกคน ดากะ นะทุกคนดากะสีแบ่งเอา แก่งสองโดงทุกคน แก่งสองโดงเอามือเฮือน เมะสองโดงทุกคนนี่สี่โดง จำนี้ก็พอแล้วทุกคน แกงกินแรงนี่ทุกคน คลิปหาเต่าก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ในรายการ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อสองดาบบ้านนาเด้อทุกคนเด้อ ถ้ารับชมถ้ารับชมคลิปหน้าตอนต่อไป คลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดี